สวัสดีครับ คุณผู้ชมเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่จะได้ขอแนะนำพระมหาเถระผู้ยิ่งใหญ่ เก้ารูปที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาในสองศตวรรษที่ผ่านมาเป็นพระชุดเก้าคณาจารย์ ออกที่วัดอัมพุวรารามจังหวัดปทุมธานีที่เกี่ยวเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงครองราชย์ครบห้าสิบปีในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระเก้าคณาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยนี้ได้จัดทำเป็นของขวัญ ประจำปีใหม่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ พระเก้าคณาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่นี้มีความสวยงามในเชิงพุทธศิลป์และ มีความเข้มขลังน่าเลื่อมใสศรัทธาจึง เป็นสิ่งที่ดีงามที่ผู้สะสมพระจะแสวงหามาไว้บูชาเพื่อแสวงหาพุทธคุณ พระชุดนี้มี สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเป็นองค์ประธานเกียรติศักดิ์และเกียรติคุณของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนั้นเหนือคำบรรยายใดๆในที่นี้เป็นพระผงพิมพ์สีขาวนวลสลักสลาวไว้อย่างสวยงาม เป็นพุทธศิลป์ที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง พระชุดนี้แต่ละองค์ล้วนมีนามที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ท่านมีชนมายุถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี พระหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเป็นที่แสวงหาของนักสะสมโดยทั่วไปเพราะมีค่านิยมที่สูงยิ่ง หลวงปู่ทองวัดราชโยธาหรือวัดลาดบัวขาวท่านเป็นศิษย์ผู้น้องของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีในสมัยท่านใครๆก็ปรารถนาที่จะได้เรียนวิชาอันแกล่กล้าเข้มขังจากท่านรวมทั้งจาจงคงอี พระเถระผู้มีชื่อเสียงหลวงปู่ทองอายุหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปี หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม หนึ่งในจาจงคงอี พระเถระผู้มีชื่อเสียงระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม ได้รับการยกย่องให้เป็นเบญจภาคีของสุดยอดเหรียญไทยนอกจากนั้น ยังมีเหรียญที่มีชื่อเสียงอีกเหรียญหนึ่งก็คือเหรียญป่าตาลและอื่นๆอีกมากมายของหลวงพ่อคง หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระบุรพาจารย์ของฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน ผู้ทรงอภิญญาล้ำเลิศ และแสดงธรรมโดยวัดปฏิบัติของท่านในด้านกตัญญูกเวทิตา ท่านมีกรุณาธิคุณต่อการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนในประเทศไทย สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เจริญญาณวโร เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส ท่านสร้างพระเครื่องโดยใช้ยันน้ำเต้าที่มีชื่อเสียง ในความศักดิ์สิทธิ์และท่านเป็นพระอาจารย์ของเจ้าคุณนอ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านเป็นพระผู้มีวิชาอาคมขลังเป็นที่ยิ่ง เป็นพระอาจารย์ของสมเด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ชื่อเสียงเกียรติคุณของท่านขจรกระจายไปในหมู่ประชาชนคนไทย วัตถุมงคลของท่านเป็นที่เสาะแสวงหาและมูลค่าสูงยิ่ง หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายที่ได้รับความเคารพเลื่อมใสทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศจำนวนมากนำไปปฏิบัติในการภาวนา วัตถุมงคลของท่านเป็นที่เสาะแสวงหาอย่างยิ่งเช่นเดียวกัน หลวงพ่อชื่นเป็นคำที่ประชาชนทั่วไปเรียกขานด้วยความเคยชิน แต่ทว่า ฐานานุรูปในทางสมณศักดิ์ของท่าน หลวงพ่อชื่นคือ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ พระนามเดิมหม่อมราชวงศ์ชื่นนพวงศ์ท่านเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบสามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงเป็นต้นสายทานที่สำคัญยิ่งในการจัดงานเฉลิมฉลองพระพุทธศาสนาครบรอบ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ ในครั้งนั้นประเทศเพื่อนบ้านที่ร่วมมือใกล้ชิดกับไทยที่สุดในการจัดงานเฉลิมฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษที่ยิ่งใหญ่นี้ คือประเทศพม่า รัฐบาลและประชาชนชาวพม่าได้เกิดความซาบซึ้งอย่างยิ่งในบทบาทอันทรงพระกรุณาของสมเด็จพระสังฆราชแห่งประเทศไทยพระองค์นี้ รัฐบาลพม่าจึงได้ถวายสมณศักดิ์สูงสุดของประเทศพม่าแด่พระองค์ท่าน นั่นคือพระมหาอภิทัตรัฐคุรุ อันเป็นพระเกียรติยศของพระองค์ท่าน และเป็นความสำคัญในความสัมพันธ์ทางพระศาสนาระหว่างประเทศพม่าและประเทศไทย ย้อนหลังไปเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ทรงเป็นพระอุปัชฌาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเมื่อทรงออกผนวด ที่วัดบวรนิเวศวิหาร พระเครื่องของสมเด็จพระสังฆราชเจ้าหลวงพ่อชื่น มีคุณค่าสูงส่งอย่างยิ่งเนื่องจากมีจำนวนไม่มากนัก เราได้กล่าวถึงพระมหาเถราจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ ครบถ้วนแล้วเก้าพระองค์ ซึ่งล้วนมีนามและพระนามอันเป็นมงคล กล่าวได้ต่อเนื่องสอดคล้องต้องกันเป็นอย่างยิ่ง นั่นคือ เงินทองโตคงมั่น เจริญสุขสดชื่น ขอให้ท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ได้รับพรอันเป็นมงคล อย่างยิ่งจากพระมหาเถราจารย์ทั้งเก้ารูปนี้ด้วยเถิด และ กรุณากดไลค์ แชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ผลิตรายการดีๆที่น่าสนใจ นำมาเสนอในโอกาสต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมและขอกล่าวสวัสดีพบกันใหม่ครับ